ทรงมีหลักเกณฑ์การฝึกตามลำดับ พราหมณ์ ในธรรมวินัยนี้ เราสามารถบัญญัติกฎเกณฑ์แห่งการศึกษาตามลำดับ การกระทำตามลำดับ และการปฏิบัติตามลำดับได้เหมือนกัน พราหมณ์ เปรียบเหมือนผู้ชำนาญการฝึกม้า ได้ม้าชนิดที่อาจฝึกได้มาแล้ว ในขั้นแรก ย่อมฝึกให้รู้จักการรับสวมบังเหียนก่อน แล้วจึงค่อยฝึกอย่างอื่นอย่างอื่น ให้ยิ่งขึ้นไปฉันใด พราหมณ์เอ่ย ตถาคตครั้นได้บุรุษที่พอฝึกได้มาแล้ว ในขั้นแรกย่อมแนะนำอย่างนี้ก่อนว่า มาเถิดภิกขุ ท่านจงเป็นผู้มีศีลสำรวมด้วยดีในปาติโมกข์ ถึงพร้อมด้วยมารยาทและโคจร มีปกติเห็นเป็นภัยแม้ในโทษที่เล็กน้อย จงสมาทานศึกษาในสิกขาบททั้งหลายเถิดดังนี้ พราหมณ์ ในการใดภิกขุนั้น เป็นผู้มีศีลดีแล้ว ตถาคตย่อมแนะนำให้ยิ่งขึ้นไปอีกว่า มาเถิดภิกขุ ท่านจงเป็นผู้สำรวมในอินทรีย์ทั้งหลาย ได้เห็นรูปด้วยตาแล้ว จักไม่ถือเอาโดยนิมิต จักไม่ถือเอาโดยอนุพยัญชนะ บาปอกุศลกล่าวคือ อภิชฌาและโทมนัส มักไหลไปตามอารมณ์ เพราะการไม่สำรวม จักขุนทรีย์ใดเป็นเหตุ เราจักสำรวมอินทรีย์นั้นไว้ เป็นผู้รักษาสำรวมจักขุนทรีย์ดังนี้ พราหมณ์ ในการใด ภิกขุนั้นเป็นผู้สำรวมอินทรีย์ดีแล้ว ตถาคตย่อมแนะนำให้ยิ่งขึ้นไปอีกว่า มาเถิดภิกขุ ท่านจงเป็นผู้รู้ประมาณในโภชนะอยู่เสมอ จงพิจารณาโดยแยบคายแล้วจึงฉัน ไม่ฉันเพื่อเล่น เพื่อมัวเมา เพื่อประดับตกแต่ง แต่ฉันเพียงเพื่อให้กายนี้ตั้งอยู่ได้ เพื่อให้ชีวิตเป็นไป เพื่อป้องกันความลำบาก เพื่ออนุเคราะห์พรหมจรรย์ โดยคิดว่า เราจะกำจัดเวทนาเก่าเสีย แล้วไม่ทำเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้น ความที่อายุดำเนินไปได้ ความไม่มีโทษเพราะอาหาร และความอยู่ผาสุกสำราญ จักมีแก่เราดังนี้ พราหมณ์ ในการใดภิกขุนั้นเป็นผู้รู้ประมาณในโภชนะดีแล้ว ตถาคตย่อมแนะนำให้ยิ่งขึ้นไปอีกว่า มาเถิดภิกขุ ท่านจงประกอบความเพียรในธรรมเป็นเครื่องตื่น จงชำระจิตให้หมดจด สิ้นเชิงจากอาวรณียธรรมทั้งหลาย ด้วยการเดินการนั่งตลอดวันยันค่ำไปจนสิ้นยามแรกแห่งราตรี ครั้นยามกลางแห่งราตรี สำเร็จการนอนอย่างราชสีห์ มีสติสัมปชัญญะในการลุกขึ้น ครั้นถึงยามท้ายแห่งราตรีลุกขึ้นแล้วชำระจิตให้หมดจด จากอาวรณียธรรมด้วยการเดินการนั่งอีกต่อไป ดังนี้ พราหมณ์ ในการใดภิกขุนั้นเป็นผู้ประกอบความเพียรในธรรมเป็นเครื่องตื่นดีแล้ว ตถาคตย่อมแนะนำให้ยิ่งขึ้นไปอีกว่า มาเถิดภิกขุ ท่านจงเป็นผู้ประกอบพร้อมด้วยสติสัมปชัญญะ รู้ตัวรอบคอบในการก้าวไปข้างหน้า การถอยกลับไปข้างหลัง การแลดู การเหลียวดู การคู้การเหยียด การทรงสังฆติ บาทจีวร การฉัน การดื่ม การเคี้ยวการลิ้ม การถ่ายอุจจาระ ปัสสาวะ การไป การหยุด การนั่งการนอน การหลับการตื่น การพูดการนิ่งดังนี้ พราหมณ์ ในการใดภิกขุนั้น เป็นผู้ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะ ดีแล้ว ตถาคตย่อมแนะนำให้ยิ่งขึ้นไปอีกว่า มาเถิดภิกขุ ท่านจงเสพเสนาสนะอันสงัด คือป่าละเมาะ โคนต้นไม้ภูเขาซอกห้วย ท้องถ้ำป่าช้าป่าชัด ที่แจ้งลำฟาง ในการเป็นปัจฉาภัต กลับจากบิณฑบาตแล้วนั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า ละอภิชฌาในโลกมีจิตปราศจากอภิชฌา คอยชำระจิตจากอภิชฌา ละพยาบาท มีจิตปราศจากพยาบาท เป็นผู้กรุณามีจิตหวังความเกื้อกูลในสัตว์ทั้งหลาย คอยชำระจิตจากพยาบาท ละถีนมิทธะ มุ่งอยู่แต่ความสว่างในใจ มีจิตปราศจากถีนมิทธะ มีสติสัมปชัญญะ คอยชำระจิตจากถีนมิทธะ ละอุทธัจจะกุกุจจะ ไม่ฟุ้งซ่าน มีจิตสงบอยู่ภายใน คอยชำระจิตจากอุทธัจจะกุกุจจะ ละวิจิกิจฉา ข้ามล่วงวิจิกิจฉาเสียได้ ไม่ต้องกล่าวว่านี่อะไรนี่อย่างไร ในกุศลธรรมทั้งหลาย คอยชำระจิตจากวิจิกิจฉาดังนี้ ภิกขุนั้น ครั้นละนิวรณ์5ประการอันเป็นเครื่องเศร้าหมองของจิต ทำปัญญาให้ถอยจากกำลังเหล่านี้ จึงบรรลุฌานที่หนึ่ง มีวิตกวิจารมีปิติและสุข อันเกิดแต่วิเวกแล้วแลอยู่ เพราะสงบวิตกวิจารเสียได้ จึงบรรลุฌานที่สอง เป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายใน เป็นที่เกิดสมาธิ แห่งใจ ไม่มีวิตกไม่มีวิจาร มีแต่ปิติและสุข อันเกิดแต่สมาธิแล้วแลอยู่ เพราะความจางหายไปแห่งปิติ ย่อมอยู่อุเบกขามีสติสัมปชัญญะ เสวยสุขด้วยนามกาย บรรลุฌานที่สาม อันเป็นฌานที่พระอริยเจ้ากล่าวว่าผู้ได้ฌานนี้ เป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติ มีการอยู่เป็นสุข แล้วแลอยู่ และเพราะละสุขและทุกข์เสียได้ เพราะความดับหายไปแห่งโสมนัสและโทมนัสในกาลก่อน จึงได้บรรลุฌานที่สี่ อันไม่ทุกข์ไม่สุข มีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ พราหมณ์เอ่ย ภิกขุเหล่าใด ที่ยังเป็นเสขะ ยังไม่บรรลุอรหัตผล ยังปรารถนานิพพาน อันเป็นที่เกษมจากโยคะ ไม่มีอื่นยิ่งไปกว่าอยู่ คำสอนที่กล่าวมานี้แหละ เป็นคำสอนสำหรับภิกขุทั้งหลายเหล่านั้น ส่วนภิกขุเหล่าใดเป็นอรหันต์สิ้นอาสวะแล้ว จบพรหมจรรย์แล้วทำกิจที่ต้องทำสำเร็จแล้ว มีภาระอันปลงลงได้แล้ว มีประโยชน์ตนอันบรรลุถึงแล้ว มีสัญโยชน์ในภพสิ้นไปรอบแล้ว หลุดพ้นแล้วเพราะรู้โดยชอบ ธรรมทั้งหลายเหล่านี้เป็นไปเพื่อความอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน และเพื่อสติ สัมปชัญญะ แก่ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้ด้วย